ทุกคน
เอาเลยทุกคนชิ้นนี้แหละ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์เดอะ ทอยเรด เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำรายการอาหารนะครับทุกคนวันนี้เราได้เนื้อเขาเรียกว่าเนื้ออะไรทุกคนดูนะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ เนี่ย เนื้อหมูนะอันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับคนดูคืนนี้มันเป็นเนื้อหมูเดี๋ยววันนี้ผมจะมาย่างแบบเหมือนสเต็กอะไม่รู้ว่ามันจะออกหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับทุกคนก็จะน่าอร่อยหรือน่าทานไหมแต่ว่าผมมีคนเรียกง่ายๆเป็นเชฟประจำส่วนตัวบ้านผมนะก็เขาจะทำแบบสุดฝีมือใช่ไหมครับ
<coughs> ครับผม
คือบอกตรงอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ทำไม่เป็นนะบอกเลย <laughs> ไม่เคยทำ
อันนี้เป็นวิธีจุดไฟแบบทันสมัยนะครับเพราะว่าบ้านเราไม่มีที่อ่อยไฟ ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราขอก่อไฟก่อนนะครับเดี๋ยวเราก่อไฟเสร็จแล้วทำการหมักเนื้อ แล้วก็ ทำการย่างแบบหอมๆให้ทุกคนได้แบบรู้รสรู้ชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ก็ไปดูว่ามันจะออกเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับมันจะอร่อยเท่าแบบ อร่อยแบบบึ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนดูโอเคเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับคนดูระหว่างรอเตามันติด ไว้อีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับทุกคนผมก็จะมาหมักเนื้อก่อนเอ้าตัด องุ่นน้ำองุ่นนะครับ
เดี๋ยวหมุนทุกคน
แก้ขาวนิดนึงแล้วกัน ครับผมก็เดี๋ยวจะมาหมัก หมูก่อนดูแผ่นหมูนะครับทุกคนดู โคตรแบบน่าทานมากเลยดูไขมันที่มันแทรกนะครับ คุณมีความรู้ด้านหมูไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ช่วยอธิบายให้คนดูด้วยว่ามันดียังไงถ้ามันมีไขมันที่แทรกเต็มเนื้อแบบนี้ครับ
ผมไม่มีเลยครับ
โอเค
เฮ็ดอย่างเดียว
มาเดี๋ยวผมจะทำการหมักเลยนะครับผมก็จะเอาหมูใส่ แล้วเราจะใส่แค่พริกไทยแล้วก็เกลือ2อย่างพอนะครับ ผมจะใส่เกลือก่อนเลยนะคนดู อ๋อยังไงโอ
อย่าง
้
ผมก็ได้เฮ็ดจังซั่นน่ะ
มันรุดเองเนาะเต็มแก้วกูเบิดอีสัตว์เอ้ย
โอ้โห
ได้แล้วครับคนดูเดี๋ยวผมจะใส่ โรยเกลือนะครับ ผมหมักเองชิ้นเนี้ย มา เราต้องใส่2ทางไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
โอเค มาดูนะ มันไม่เค็มหรอกครับเพราะว่าเนื้อมันแบบอยู่ข้างในนู่น นะ เรียบร้อยแล้วครับคนดูพริกไทย ขอพริกไทยด้วยครับ
สักครู่ครับเอา
ใส่เบอร์เลยบ่
ไปเลย
พริกไทยนะครับคนดู บึ้มบั้มซัมเบ้นะครับคนดู
บอกว่าซื้อพริกไทยดำ <laughs> ให้พริกไทยขาวมา
มาดู ยังจำอ่ะยังจำอ่ะ ยังจำอ่ะแค่นั้นเลยโอเคคนดูเราก็ทำการหมักเนื้อเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ ผ่านไปประมาณ30นาทีแล้วเตาเรายังไม่ติดนะครับไม่รู้วันนี้จะได้กินไหมนะครับทุกคน ก็รอเตาก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนไฟติดก่อนนะครับไม่ไหวแล้วนะครับควันมันเยอะเกินนะครับคนดู
ก็ พร้อมแล้วนะครับทุกคนตอนนี้หมูหมักผมก็เรียบร้อยแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็ไฟก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราจะทำการย่างเลยนะครับ ให้เขาเป็นคนทำเดี๋ยวผมรอกินอย่างเดียวนะครับ ให้เขาอันนี้เป็นมือย่างประจำบ้านเอาง่ายๆคือมือย่างประจำบ้านนะครับเราจะไม่ทำเราจะหมักแค่หมูอย่างเดียวดูดิ โคตรใหญ่อะ หอมปะ หืมว่าเข้าวะ
หอมดีว่ะ
ได้
แต่กันได้พริกไทยดำนี่ได้การเท่านี้ เฮ้ย
สวย นะ สุดจัดไหนซัด ไฟก็เราไม่ต้องเอาไฟแรงนะครับคนดู ให้บอกไปดิอธิบายดิเป็นยังคือบอกไฟแรง
เพราะว่ามันจีสุกเร็วครับ <laughs> เดี๋ยวมันใหม่
มันจะไหม้ก่อนสู่ข้างในข้างในมันจะ ไม่สุกนะครับข้างนอกมันจะไหม้ก่อนนะครับเราต้องเอาไฟแบบพอดีพอดีนะครับทุกคน
เฮ้ยไอ้สัตว์
สวยตอนนี้ก็ได้วางสเต็กเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รอแค่เนื้อมันสุกนะครับทุกคนเป็นน้ำองุ่นดองนะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์ฝากย้ำนะครับ แก้เลี่ยนครับแก้เลี่ยนเอาง่ายๆคือแก้เลี่ยน คือก่อนเราจะกินเราก็ต้องตามด้วยน้ำอันนี้ก่อนนะครับเราค่อยกินเพราะว่ามันจะได้ดับ อะไรที่เรากินไปแล้วนะครับ
อ่ะ นาน
เอา ไม่ยังบางที ไม่ยังอะ
เออ เฮ้ย
โอ้
เอาแล้วตัวป่วนกูมาแล้ว รสชาติเป็นไงครับเชฟ
หวานองุ่น
อืม
หวานองุ่น
ดูตา
หวานองุ่น อันนี้เป็นนักตำรวจนะครับเขาจะสำรวจหมดเวลาเขาลงมาเขาจะสำรวจหมดทุกอย่างนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติไหมนะครับคนดูนะเห็นไหมผมบอกแล้ว มันลงมามันจะมาดูบ้านดูอะไรของมันทุกอย่างนะครับว่าทุกอย่างผิดแบบมีอะไรผิดปกติไหมนะครับ แล้วมันก็จะไปฟ้องแม่มันนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ซัดนี่
เออครับครับครับ
ไปพอแล้ว รายการกูเลยสิมุนไปคุยกับมึงนี่แหละเฮีย มึง โอเคครับตอนนี้ก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมา ดูอะ ไอ้กล้องดู
เป็นไงทุกคน แบบ
กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังเกิ่ม
กับเกือบ
เกิ่มคืออะไรวะกำลังเขาเรียกว่าอะไรวะ เออช่างมันเถอะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับทุกคน
เอาเลยทุกคนชิ้นนี้แหละ
โอ้ยกูดมากครับคุณดูไม่รู้กูดมากเลยอุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดิบอย่างดี อ่ะมือมันโบนิ่ง มือมันไม่นิ่ง
วางผิดวางผิด
มือมันไม่นิ่งครับทุกคน มือมันนิ่ง เอาแบบฉ่ำๆนะ เอาแบบข้างนอกสุกข้างในยังแบบเป็นแดงอยู่อย่างเงี้ย ว้าว
อืม มันเลยอันนี้ ให้พิเศษพิเศษเลยครับ
โอ้คำใหญ่โพดคำใหญ่โพดเอามึงลอง
โอ้โหเอ็กเพื่อคนดูนี่กินข้าวหน่อยได้ยังไงเขาบ่หูจักตัว
มา เยี่ย
เป็นไงครับ
ร้อน ร้อน
ส่วนตัวผมนะครับ ผมขอแบบ ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะครับทุกคน ผมจะชิมรสชาติเนื้อก่อน
อันนี้มันได้กลิ่นรสมันได้แต่รสชาติน้ำจิ้ม
ใช่ไหม
ยังไม่รู้รสชาติเนื้อเลยนะครับ
อันนี้มันสุกเลยวะ อืม
ดูเนื้อทุกคนสุกไปเลยนะ เนื้อสุกไปเลย
แซ่บว่ะ เอาหนึบๆเค็มๆนิดนึง เค็มเกลือนิดนึง อร่อยทุกคน
ก็อร่อย
เอา
ถ้ายังไม่จิ้มน้ำจิ้มมันจะเป็นหนึบๆนะครับทุกคน มันจะเป็นหนึบๆอ่ะ มาแล้ว
แซ่บว่ะ
มันจะเป็นหนึบๆมันจะสู้ฟันแต่ว่ามันก็เคี้ยวเข้าไปแล้วมันอร่อยเนาะ
อืมแซ่บดี
แซ่บดีอ่ะทุกคน เอาง่ายคือแซ่บดีอ่ะ บึ้มบั้มซัมบี้แต่ว่าผมชอบกับจิ้มน้ำจิ้มดีกว่าจิ้มน้ำจิ้มมัน มีรสชาติแบบ น้ำจิ้มอ่ะมันอร่อยอ่ะมันเข้ากันอ่ะ
หรือได้แบบมีเดียม แรกจะตอน
มันอร่อยไม่รู้จะบรรยายยังไงผมชอบกินเนื้อหมูอยู่แล้วนะครับทุกคน มันอร่อยส่วนตัวผมชอบเนื้อหมูมากกว่าเนื้องัวนะครับ
เนื้อวัว เนื้องัว บ้านเฮา
ผมชอบเนื้อหมูมากกว่าเพราะว่ามันทำให้ผมแบบ มันไม่มีกลิ่นเท่าเนื้อหมูเนาะ ผมว่าอันนี้มันกลิ่นมันบางแล้วมันเคี้ยวง่าย
อืม
เนื้อถ้าเป็นสเต็กแบบวัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเนื้อที่แบบหยาบนะครับทุกคนผมชอบอันนี้มากกว่ามันอร่อยผมชอบหมูมากกว่านะครับคนดู
แซ่บแซ่บ
แต่ผมว่า ผม
อือหือมัน
ดูมันว่ะ ชิ้นที่ผมเคี้ยวเข้าไป อร่อยมาก นะครับทุกคน เนื้อแบบ ยุ่นมากอ่ะ เนื้อยุ่นมากคนดู สุดว่ะ ขอสัก 1-2,000 ไลค์นะครับ 2,000-3,000 ไลค์ จะมีถ้า 2,000 ถึง 3,000 ไลค์จริงๆจะมีเนื้อสเต็กเนื้อหมูเนื้อสเต็กอ่ะเนื้อวัว จะมาทำเนื้องัวแบบนี้อีกเป็น EP แบบอีกอย่างนี้อีกนะครับทุกคน อร่อยจริง นะครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยอยากได้แบบมีเดียมมีเดียมนิดนึงอะอร่อยนะ
โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าถึง 2,000-3,000 ไลค์ก็จะมีสเต็กที่เราจะมาทำแบบย่างสเต็กให้ดูนะครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับไปทุกคนบ๊ายบาย